ล่าสุดกรณีนี้ทางจ่าพิชิตออกมาอธิบายแล้วนะครับในเพจ Drama Addict โดยจ่าเนี่ยระบุบอกว่าลูกเพจส่งโพสต์นี้มาถามว่าจริงไหม เอางี้เรื่องผีไรเนี่ยขำๆอย่าไปเชื่ออะไรมาก ส่วนมากเขาแต่งเรื่องมาเล่ารายการกันทั้งนั้น ส่วนขั้นตอนการเอาร่างของผู้บริจาคร่างกายมาทำเป็นอาจารย์ใหญ่นั้น สมัยก่อนจะเอามาฉีดน้ำยาฟอร์มาลีน แล้วแช่บ่อดอง 1-2 ปี ก่อนเอาให้นักศึกษาได้เรียนกัน ส่วนปัจจุบันจะมีการนำร่างอาจารย์ใหญ่แบบนุ่ม ซึ่งจะใช้น้ำยาพิเศษตัวหนึ่งฉีดเข้าร่างกาย แล้วแช่ในบ่อนาน 3 เดือน จากนั้นก็จะเอาไปใช้เรียนได้ และก่อนที่จะเอาร่างของอาจารย์ใหญ่มาฉีดน้ำยา ก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบร่าง ว่าสามารถเอาไปศึกษาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้หรือไม่ ต้องมีการตรวจสอบว่ามีโรคติดต่อร้ายแรงที่เป็นข้อห้ามของการเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยหรือไม่ และต้องตรวจสอบร่างกายว่ามีร่องรอยผิดปกติ มีสาเหตุการเสียชีวิตที่ทำให้กระดูกและอวัยวะภายในเสียหาย จนไม่สามารถเอาไปใช้เรียนได้หรือไม่ ดังนั้นไม่มีหรอกครับ ไอ้แบบที่เขาเล่ามาน่ะ โถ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 